สวัสดีจ้าพี่น้องป้องป่ายสุขุสุคนจ้ามื้อนี้พ่อกับพี่แลมมี่กับน้องอุ้ย ESan review จ้า
จ้า มื้อนี้เฮากะ
มื้อนี้เขาอยู่ไส
อยู่บ้านโนนสะอาด
จ้า
จ้าพี่น้องอยู่ตำบลหยังกับพี่แหลม
ตำบลโนนสะอาดอำเภอหนองเรือจังหวัดขอนแก่นจ้าพี่น้องจ้า
จ้า
มื้อนี้เฮาสิพาพี่พน้องมาเปิดราคาควายจ้าให้กับพ่อบุญถมสวัสดิ์มูลจ้า
จ้า
เราอยู่บ้านโนนสะอาดจ้าพี่น้องจ้ามื้อนี้เราสิมีควายมาให้พี่น้องได้ชื่นชมสามโตน้ำกันน้องอุ้ยเนาะจ้า
นี่ก็โตเป็นตาฮัก
มีแต่ตัวเป็นตาหางมีแต่ตัวแข็งๆตัวอุดหลุดโอ้ยพอไหมเราคือเลี้ยงควายได้งามแท้
ตัวนี้
เขาไฮโจ
ตัวนี้เป็นแม่ม้านแล้ว
จ้า
เออ
อันนี้แม่ม้านท้องแก่แล้วพี่แหลม
จ้า อีพ่อจ้าอีพ่อมีควายผู้ตัวหนึ่งควายแม่สองตัวติจ้า
ครับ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 
อ๋อ
เบิ้งเบิ้งเดี๋ยวเดี๋ยวองลีองลีลูก
โอ้ยมีฮอดซื้ออ่องลี
เอออันนั้นทัดดาว
โอ้ยน้องทัดดาว
เออนี่น้องหลาน้อย
อันนี้หลาน้อย
เออ น้องหลาน้อยเอามาเบิ่งน้องหลาน้อยเนาะเนี่ยพ่อน้องหลาน้อยนี่อายุเราจากปีพ่อ
อันพ่อกัน
ตัวใด
สอง
นี่น้องหลาน้อย
ปีเนี่ยเนี่ยหลาน้อย
ตัวที่ตาเรา
สองปีติพ่อ
ครับ
อืม
โอ้น้องหลาน้อยอันนั้นน้องทัดดาวบ่จ้า
เอออันนั้นหลงลี
น้อง อันนั้นอองลีตัวผู้น่ะชื่ออองลี
อันนี้อ่องลี เขาเขาคอกแล้ว
อันนี้ชื่อน้อง
หลาน้อย
หลาน้อยแล้วก็น้อง
จ้า
ทัดดาวก็เล่นเขาคอกเราจ้าพี่น้องเราตื่นนั่นคนสวยมือนี่จ้า
จ้า
เราตื่นสีเสียพร้อมแล้วเบิ้ง
เอาขอเบิ้งตัวแรกก่อนพ่อตัวที่พ่อจับอยู่นะพ่อ
อันนี้เขาก็อยู่คอกควายของพ่อบุญถมบ้านโนนสะอาดเนาะพี่แหลมเนาะ
แม่นจ้า
ก็สิมีอยู่สามโต
จ้า
สามโตนี่มีผู้อยู่โตหนึ่งโตแม่สองโตแต่จากสายตาที่น้องอุ้ยเบิ้งพี่แหลมมื้อนี้ควายสองโตนั่นคือเป็นแม่ม้านแล้ว
จ้า
จ้ะท้องแล้วจ้ะ สังเกตได้ง่ายๆจ้ะพี่น้อง
จ้า
มามา
พ่อตาเขากำลังสิ
เจ้าเจ้าไปผูกไว้ไกลๆเจ้าจะมาจับนี่
ดึงออกมาให้เขาได้รับชมกันจ้ะ
จ้า
โตนี่ซื้อน้องทัดดาวเนาะพ่อแม่นบ่
นี่น้องชัดดาว
จ้าน้องทัดดาว
จ้าน้องทัดดาวจ้า
จ้า โอ้อีพ่อเอาไปทับควายเพิ่นบ้านน้องน้องพุกโคกกลางนี่แม่นบ่พ่อ
เออ
จ้า
จ้า
ทับควายน้ำน้ำคอกน้ำฟูงนี่แม่นบ่พ่อ
ครับครับ
จ้า อายุอาน้ำของน้องทัดดาวเนี่ยก็สองปี
เนี่ยมันครบสองปี
แต่ แต่ควายตัวนี้เนาะน้องทัดดาวพี่แหลมหน้าเขาดีจ้าหน้าเขานี่เพิ่นงามเด้จ้าเอิกบักพร้าวดีเอิกบักพร้าวกว้างจ้าแข้งขาจัดว่าใ
จ้า จ้า
องนี้กับกว้าง
ส่ได้จ้า
จ้า
อ่องคอ
องคอกับกว้าง
เด่นชัดจ้านี่
จ้า
อันทัดดาวนี่มีแม้กันแยกจับทางจับหยังเหมือน
ตาแต้มแก้มจ้ำบ่น้องทัดดาวนะอุ้ย
ตาบดแต้มจ้าแต่ว่าแก้มกระจำแน่เล็กน้อยจ้า
จ้า อ่า อ่องคอเด้เบิ่งให้ท่านผู้ชมเนี่ย
อ่องคอนี่ยาวกว้างจ้าพี่น้องเห็นได้ชัดเลยจ้า
องนี้องนี้กลับมามึงจะไปกินหมอน
จ้า
น้องทัดดาวฮอนี่เป็นควายที่อ่างลึกโพนหลังตรงจ้า
จ้า
พี่น้องอุ้ยบ่เข้าใกล้ได้แต่
เม็ดที่สิบได้อยี่ดอกเขาเขาแค่ขาหน้ามันเนี่ย
แต่อุ้ยเห็นน่ะ อุ้ยเห็นอุ้ยเห็นแต่แค่หลังเพิ่นแต่แค่หลังเพิ่นเปิดดีจ้าพี่น้องแต่แค่หลังเปิดดีหลังตรงสวยจ้าแต่อยากเห็นกกหางพ่อหันได้บ่พ่อตาหันกกหางให้เบิ่งได้บ่จ้า
จ้ะ
หางามโพดบ่มีหนุ่มสีดอก
จ้ะ
จ้า
อ่าพี่น้องจ้าปัจจุบันนี้เขาก็สิให้พี่น้องเบิ่งทั้งข้างแล้วก็กกหาง
จ้า
ป้าที่โทอุ้ย
ปาดโถ
มักกกใหญ่ดีแท้อุ้ย
กกหางไงจ้า
ใช้ได้สุดโต
จ้ะ
แล้วเนื้อหนังดีจ้าโพนดีกิมเพิ่นบวมคักแล้วพี่น้อง
เพศเพศเพศ
ตัวนี้เอาไปบ่ต้องห่วงจ้าอีมีนาเพิ่นเนี่ยตรงแล้วพี่แหลม
<laughs> จ้ะ
อีทัดดาวเนี่ย
รับรองว่าได้แท้จ้าสมาชิก
จ้ะ <laughs>
เพราะอันพ่อตาเฮาเราจำบ่ได้ดอกพี่น้องว่าทับมือใดแต่ว่าควายตัวนี้อุ้ยมั่นใจแล้วกะให้
ครับตามบ้าน
confirm ได้เลยจ้าว่าท้องแก่คักแล้วจ้าเบิ่งจากอีมีนาแล้วก็เต้านมเพิ่นจ้าพี่น้อง
เบิ้งว่าอีหลาน้อยเบิ้งอี
น้องทัดดาวนี่
จ้ะ
หลาน้อยกว่า
บัดนี้เบิ่งอีหลาน้อยจ้าบัดนี้ลักษณะดีทุกโตจ้าพี่แหลม
จ้ะ
หนาไง
จ้ะ
เอิกบักเผากว้างงามทุกโตจ้า
บ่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 เสียดอกมันนั่งเป็นตัวเตี้ยเนี่ยต้นละ
จ้า
จ้ะ
มามา
เบ้าพื้นเนื้อหนังมังสานี่เต็ม
แล้ว แล้ว แล้วอายุยังหน่อยจ้าอายุยังหน่อยจ้าพี่น้อง
แขนนั้นตันนี่ดีจ้ะ จ้ะ
อายุหน่อยคัก
โอ้เบิ่งหน้าเขาดูดูอุ้ย
เจ้าออกมาเจ้าออกมาที่นี่
ป้าโถหนาใหญ่
มีหลาน
จ้ะ
ปากใหญ่มี
น้อยเนี่ย
จ้ะ
อีหลาน้อยจ้าพี่น้องป้าดเบิ่งเอิกบักพร้าวดูพี่แหลม
ดังซูมดีดี จ้ะ
โอ
ดังซูมดีเนาะ
แค่ห้ลังนี่บ่ต้อง
จ้ะ
อันนี้
ป้าดพี่น้องแต่แค่หลังพี่น้องโอ้ยอยากให้พี่น้องเห็นใกล้ๆอยู่ตะวันอีหลาน้อยเฮาเราตื่นเนาะพี่แหลม
เราตื่นเราตื่น
บ้านนี้มีคอกนี่ครับของเขาน่ะมันได้สูงเพราะพื้นกล้วยวันมีคอกนี่คอกเดียว
จ้ะ
อืมอ้วนคักอีหลีจ้าอัน
น้องอันน้องอันนี้แล้ว
น้องอันหลาน้อยเตี๋ย
น้องลาน้อยนี่เราสิคลอดตอนใดพ่อ
ทอๆกัน
จ้าอัน
ผิดคนละเดียน
อืม โอ้ทับไล่ๆกันเนาะ
พ่ออยากเห็นกกหางเพิ่นจ้าอยากเห็นอีมีนาเพิ่นพร้อมจ้า
มามาลูก มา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 
จ้ะพี่น้องจ้าเขาสิให้เบิ่งเพศเบิ่งไลายข้างแล้วก็เบิ่งก้นเบิ่งหยังพร้อมสินะพี่น้องเบิ่งเร็วๆเด้อเบิ่งให้
ครับ บ่บ่ผิดดอกท้ายก็ได้
ป้าพี่น้อง
มันทันนะเนี่ย <laughs>
หมันแก่แล้วพี่แหลมบ่เกินปีนี้จ้าเอาไปเนี่ยบ่ผิดหวังจ้าพี่น้องให้ว่าได้สมาชิกทั้งสองโตเลย
จ้ะ จ้ะ จ้ะ
จ้าจังโตผู้น้อยนี่ก็สุดยอดเด้นี่จ้าคุ้มฟูงได้
เขาให้
หัวหมงท้องจ้าตา
เขาสี่หมื่นกว่าผุนนี้เนี่ย
อุ้ยงามจ้า
อืม
เขาเขาซื้อตัวเดียว
นี่
<laughs> ตกมันดี
<laughs> จ้ะ
เบิ่งไง
อืมงามงามจ้านี่
อีหลาน้อยนี่สูงประมาณเท่าใด
ประมาณร้อยสามสิบ
เมตรสามสิบ
กว่าจ้า
สามสิบกว่าเนี่ยท่านละ
จ้าความสูงสูสีกันจ้า
เบิ่งเบิ่งลูกเบิ่ง
โอ้ยก้นไหมก้นเต็มดีดีพี่น้องจ้ะแต่ละตัว
อ้วนดีจ้างามจ้า
เดี๋ยวเดี๋ยวเขา
อันอันนี้บ่แม่นย่องเด้ออุ้ยงามอีหลี
จ้างามงาม
ในระดับแบบว่าควายแบบ อืมบ้านๆจังซี้งามอยู่
อัน อยากให้พี่น้องเขามาเห็นกับตาจ้าพี่แหลม
จ้ะ จ้ะ
เขาก็ให้เห็นในโทรศัพท์กับบ่คือมาเห็นกับตา
จ้ะ
พี่น้องจ้าอยากให้พี่น้องมาเบิ่งกับหูกับตาพี่น้องเด้อจ้าอยู่บ้านหยังก็พี่แหลมทวนให้พี่น้องเขาได้ฟังอีกนะจ้า
บ้านโนนสะอาดตำบลโนนสะอาดอำเภอหนองเรือจังหวัดขอนแก่นนะพี่น้องเด้อจ้า
ซื้อพ่อตาหยังก็พี่แหลม
พอตาถม
พ่อจ๋าบุญถมจ้ะพ่อตาบุญถม
จ้า
ผู้นี้เคยไป
สวัสดิ์มูล จ้ะ
นัดอันนั่นเคยสัมภาษณ์กันห้ลายเที่ยว
โอ เคยเห็นอีพ่อเราไปซื้อควายอยู่
จ้า
เออซื้อกล้วย
เพราะว่าหนูจำได้แล้ว
แม่ลูกเนี่ย
ที่หนูได้ไปนั่งสัมภาษณ์นั่งเรียนกับเราเมื่อสองสามปีที่แล้วนะ
จ้า อัน พ่อตาบุญโทมเฮานี่มีเบอร์โทรบ่จ้าพ่อตา
คิดออกแล้ว
มี
จ้าเอาเบอร์โทรให้แน่จ้า
ศูนย์แปดแปด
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 ศูนย์ห้าแปด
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 สองแปดเจ็ดห้า
สองแปดเจ็ดห้าจ้ะ
แปด จ้าพี่น้อง
อีพ่อจ๋าเอามาเว้าเรียงราคาบัดนี้อีพ่อสามตัวเนี่ยมีลูกแล้วสองตัวพร้อมคลอดเนาะพ่อเนาะคันแม่นซื้อไปสามตัวเนี่ยได้ห้าตัวก็ว่าได้เนาะพ่อเนาะ
ครับ
จ้ะบัดนี้อีพ่อสิว่าราคาสู่พี่สู่น้องฟังหลายบันไดจ้ะบัดเนี่ยพ่อ
ว่าเสียว สิบเก้าแล้วลูก
โอ้อีพ่อเราสิเอา
โอ้ห้องไว้ในราคาสิบเก้าหรือหนึ่งแสนเก้าหมื่นต่อรองกันได้เห็นบ่จ้าอันเนี่ย
ได้
ต่อรองกันได้โทรมาเว้ามาคุยกันได้เนาะจ้า
จ้ะ
ครับครับครับคันที่ซื้อคันท้ายไปเบิ้งแล้วคันที่ซื้อกับเว้ากันได้
จ้ะ อืมจ้ะ
จ้า
เออ
บัดนี้อีพ่อเป็นหยังคือสิขายควายบัดนี้เว้าสู่ลูกฟังเนี่ย
ย้ายย้ายย้ายไปงูสวัสดิ์บ่มีผู้ดูแล
อ๋อยายบ่สำบาย
ลูกหัวพ่อไปมือนี้
โอ
มีความจำเป็นที่ต้องได้เอาออกบ่
้
เออ
มีผู้ใดเบิ่งน้องๆแทนพ่อตาเฮาพ่อ
จ้ะ
คือว่า
พ่อตาเฮาก็เลยสิแบ่งปัน
ยามมื้อเช้าแต่ตีสี่ผมนี้ไปเกี่ยวหญ้า
โอ
จ้า
บัดนี้ก็บ่มีผู้ดูแลแม่ทั้งพี่
้ จ้ะ
อัน คันคันเพิ่นอยู่ในคอกจังซั่นแล้วเฮาสิยองแยงไปเบิ่งได้บ่ฮึ จักหน่อยเนาะ
ไป
ก็สิได้อยู่นะพ่อปะ
ไปก็บ่เป็นหยังเจ้า
มีความอ้างโคนหนังหนาหน้าตาดีทุกโตจ้า
บ่ผิดดอก
จัง จังตัวผู้ซื้อหยังก็พ่อตา
พ่อก็ อองลี
จังน้องอองหลีตัวผู้ตัวยุคกลางนี่จ้า
เออ หัวก็ได้ปีกวน
สามารถที่จะเอาไปคุมฝูงได้เด้อจ้าพี่น้องเบื้องจากหน้าตาแข้งขาแต่แค่หลังลูกอัณฑะ
งามพร้อม
หัวหางกกหางเอียงนี่น้องอุ้ยสำรวจเบื้องแล้วว่า
บ่ผิด
บ่ผิดหวังจ้าพี่น้อง
บักอองลีขันหางลามกูนี่เป็นตัวสิเป็นตัวแสนพุ่นนี้ลูก
จ้ะ
กันเลี้ยงปีหน้าตาได้ขายพุ่นละแต่พุ่นละ
จ้ะ อีพ่อจ๋าให้ลูกถามนะเจ้าว่าแต่ละตัวทั้งสามตัวเนี่ยอีพ่อได้มาจังใดเป็นลูกจังใดเนี่ยหรือว่าเป็นควายบ้านๆ
อันนี้มันมันบ่มีสายเลือดไปซื้ออยู่นัดลูก
โอ
อ๋อ
คือหม้องพวกเจ้าสัมภาษณ์ก็ไปเรียกเอา
จ้ะ
จ้า
เท่านั้นเท่าละ
อีพ่อเลี้ยงมาจากปีแล้วจ้ะ
สองปี
ตั้งแต่อีพ่อไปซื้ออยู่นัดพุ่นน่ะ
อืม
เออไปเขาเห็นเหมือนนั่นนั่น
พ่อหนูจื้อได้แล้ว
ไอ้นั่นแม่ลูก
ที่ที่นัด นัดบ้านอ้างนั่นน่ะโอ
เจ้าสัมภาษณ์ก่อยนัดบ้านอ้างน่ะเจ้าไปสัมภาษณ์ก่อยออกไลฟ์ไป
้ จื้อได้แล้ว อีพ่อเราไปซื้อควายนั่นน่ะจ้า
คนบ้านเขาก็รู้จัก
อันพี่แหลมนี่ได้ไปเว้ากับอีพ่อแล้วอยู่
คอย คอยซื้อแม่ลูกตัวนั่นมาบ่คอยมาเลี้ยง คอยก็ซื้อมาเพิ่มอีก
จ้า
คอยขายไปสองแสนกว่าดินั่น
โอ
ที่
้
อืม
ตัวไป
อีพ่อเราเลี้ยงควายอันใครอยู่เนาะอุ้ยเนาะ
สามแสน
จ้าอ้วนอ้วนเลี้ยง
บ่อน
จ้า
เลี้ยงดีเลยล่ะพี่แหลม
ว่าที่หาตัวพื้นมันบ่ไหว
จ้า
จ้า
มันราคาบ่เงินเจ้าของมันมีลูกก็เลยบ้ากู
จ้า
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 เอาควายงามไก่เถอะมาเขาเอิ้นควายงามไก่เนาะลูกเนาะ
อันอันอันนี้อันน้องทัดดาวเนาะพ่อเนาะที่ยืนอยู่นี่เนาะ
จ้า
เออน้องทัดดาว
อยู่ในข้างหน้าโมเนี่ย
น้องทัดดาวนี่จ้าเขาเพิ่นเขาเพิ่นนี่สี
มีบักกำเบีย หน้าตาดีหมดหลักควายอ่ะ
สีกว้างก็มู
อืม
แล้วฟันแท้หนึ่งคู่เพิ่งจะเกิดจ้า
อืม อืม
นี่ยังบ่ทันได้เต็มจ้าฟันแท้หนึ่งคู่เพิ่นยิ้มให้เห็นแล้วจ้าพี่น้อง
อืม อืม
อายุได้ บ่ทันได้ถึงสามปีพี่แหลม
จ้ะ
บ่สองปีสองปีจักสิจักเดือนเท่านั้นละ
จ้า ประมาณแปดหรือเก้าเดือนได้จ้า
อืม
เพราะว่าฟันแท้ข้างหน้า ยังบ่ทันได้เต็มเลย
เออมันหัวก็โลนเนาะมัน
จ้ะ
จ้า
หัวก็มาเป็นควายน้ำพอเนี่ยเนาะ
จ้ะอีพอเราก็เปิดราคาไว้อีพอเราเปิดราคาไว้ในราคาหนึ่งแสนเก้าหมื่นนะพี่น้องเด้อจ้าถ้ามากถ้าฮักกะมาเบิ่งได้อยู่บ้านโนนสะอาด
ฟันแท้หนึ่งคู่ จ้า
อำเภอหนองเรือ จังหวัดขอนแก่นเด้อพี่น้องเด้อจ้า
แล้วถ้าเพื่อนอยากซื้อแยกเนี่ยได้บ่ถามเราเนี่ย
ถ้าเพิ่นอยากซื้อแยกนี่อีพ่อขายบ่จ้า
บ่
โอ
โอ้
อี
คันขาย
้
พ่อเรามี
มันมันแบบอุ้ยมันก็ได้เงินหมดไม่รู้
<laughs> มันมีความจำเป็นเนาะพ่อเนาะอีพ่อก็เลยอยากขายรวมเนาะพ่อเนาะ
จ้า คือ ถ้าพี่น้องเขา
คันบ่ขายก็สิบ่ขายซะเลยนะ
ถ้าพี่น้องถามว่าแบ่งแยกได้บ่มื้อนี้พ่อตาเขาบอกว่าบ่อยากแยกจ้า
อ๋อ จ้ะ
คือ แยกก็สิมี
พละอีกคือเก่า
ต้องได้รับผิดชอบต่อไปเป็นภาระของพ่อตาอีกพ่อพ่อตาเราบ่อยากให้เป็นภาระอยากให้มีคนฮักน้องอยากให้เอาน้องไปเลี้ยง
แม่น จ้ะ
ไปดูแลต่อจากพ่อตาเขาแน่
เขาสอนง่ายพอดอก
จ้ะ
เอิ้นซื้อนี่
แล้ว สามตัวนี้พ่อตารับประกันเลยแม่นบ่จ้าว่าบ่มีขาทกบ่มีหางดอก
บ่ ร้อยเปอร์เซ็นต์นั่นมื้อนี่เป็นผู้
จ้า
จ้ะ
ซื้อควายซ้ำ
จ้ะ
เก่งพร้อม มันนั่งควายบ่สูงเท่านั้นละ
จ้า โอ้แต่แม่นเรางามเนาะพี่แหลมงามอ้วนสมบูรณ์ดีจ้า
จ้ะ จ้ะ
อ้วนน่ะ
บ่บ่บ่ให้ตีดอกบ่พื้นเนี่ยหนัง
จ้ะ
อืม
มังสาเพิ่นนั่น
ควายควายควายตัวแม่นี่คือฟันแท้หนึ่งคู่ทั้งสองตัวแล้วจ้า
จ้ะ
อายุยังหน่อยแล้วก็สดพร้อม
จ้ะ
เอาเขาซื้อไปเจ็ดแปดหมื่นว่างั้นบ่ทอมันนี่
อัน อนาคตนี่ได้ดีอยู่จ้าพี่น้อง
จ้ะ
ล่ะ
อันนี้ก็คือเป็นทองแรกทั้งสองตัว
แม่นจ้า
แม่น พี่แหลมว่าบ่โดนเด้อจะได้ลูกแล้วนะ
บอบอจ้าบ่โดน
<laughs> จ้ะ
บ่เกินปีนี้ดอกพี่น้อง
ท้องแล้ว
เขาจะติดคุยกัน
แต่ว่าอุ้ยระบุเดือนบ่ได้แต่อุ้ยบอกเลยว่าไม่เกินปีนี้ค่ะ
จ้ะ ผู้เฒ่าอัน
เพราะว่า เต้านมแล้วก็อีมีนาแล้วนี่ คักแล้วจ้าคัดคักแล้ว
ส่วนมากผู้เฒ่าสมัยเก่าเวลาทับเวลาหยังเพิ่นสิบ่ค่อยเขียนเขียนมือเขียนเว้นจังซี่นะน้องอุ้ยจ้ะเราก็เลย
จ้า
ผู้ใดมาแล้วก็จำซื้อ
อันสิหลงสิลืมแหน่จังซี่นะ
อัน
เรียกอีทัดดาวเรียกอีหลานน้อย
พี่น้องอัน พี่น้องเห็นเห็นอุ้ยทายให้เบิ่งเนี่ยก็สิว่าโอ้ยมันคือหน่อยท่ออีหยังแท้พี่น้องจ๋าอย่าลืมว่าน้องอุ้ยสูงเกือบร้อยแปดสิบเด้อ เวลาทายมันก็สิหย่อลงจากหน่อยอยู่อุ้ยอยากให้พี่น้องมาเบิ่งฮอดบ้านดีกว่าจ้า ถ้าผู้ใดไว้ใจและมั่นใจว่า เอาละคือกิ่งกลางหาพ่อเราได้เลยจ้า
จ้ะเอาเบอร์โทรหยังก็พ่อเบอร์หยังก็จ้า
ทวนอีกรอบนึงนะจ้า
ศูนย์แปดแปด
ศูนย์แปดแปด
ศูนย์ห้าแปด
ศูนย์ห้าแปด
สองแปดเจ็ดห้า
สองแปดเจ็ดห้าเบอร์ของพ่อบุญถมสวัสดิ์มูลจ้ะพี่น้อง มาทางขอนแก่นมาทางชุมแพเลี้ยวอยู่หม่องหนองแก่
มาฮอดน้องแก่
จ้ะเลี้ยวหนองแก่เข้ามา
ขันจุ่มแพ้ก็เลี้ยวซ้าย
จ้ะบ่เกิน สามสี่ กิโลก็ฮอดบ้านอีพอแล้ว
แพ้เลี้ยวซ้าย
จ้ะ
เขามาหาตาบุญถมสิเห็นอยู่ก็คำแปรเราควยว่าใจอยู่ฟังหนองเนี่ย
จ้ะ จ้ะควายอยู่ฟังหนองเนาะพี่น้องเด้อจ้ะ
ฟังหนองทางทิศตะวันตก
เออ
จ้ะแม่น
จ้า
หวยลากไม้บ้านนั้นเขารูดหมดละ
จ้าหวยลาก
จ้ะ
พุ่น
ไม้
จ้ะ
หนองทั้งสายหนองแท่ตะเวนออก
จ้า
จ้ะ
อยู่ตะเวนตกบ้าน
จ้ะ
หมาก็เห็นผูกอยู่กกคำแป
จ้ะ
โอ
ย้ำบายจังปล่อยไปเลี้ยง
้
จ้าเอาเอาไร้ขังนั่นนะเนาะ
จ้าแมน
ยืนยืนก็ลอดท้ายเอาลูกมัน คอกห้างบ่เฮ็ดมันซื้อ
เจ้าอองลีเฮานี่ ยังฟันน้ำนมอยู่จ้า ฟันน้ำนมอยู่เด้อบ่ทันได้แขวโลนจ้า
โอ้ย คนน้ำนมหัวกระโลน
หน้าเขาดีจ้าหัวหมุงท้อง ดีหน้าเอิกเพิ่นเนี่ยคือหน้าหน้าเอิกก็คือโอบักข้าวมองช่วงอ่องคอลงมาเนาะจ้า
ว่างดีโพ้น
กว้าง กว้างหนาจ้าแข้งขาใหญ่มุกดีจ้าหลัง ถือว่า
อัน
งามจ้าแต่แค่หลังก็ดีจ้าพี่น้อง
อีกสองเดือนนี่กับ อีกสองเดือนกับเม็ดหกสิบแล้วบอกนี้ถ่วมมูนี่มึง
โธ่พี่น้องจ๋างามจ้าเอาไปเป็น คุ้มฝูงได้เด้พี่แหลม
จ้า
จ้าเอาไปเป็นสายตรวจนี่คือบ่ได้ดอกจ้า <laughs> ถ้าดูแลบ่ดีเนี่ยเรียบร้อยเจ้าอองลีแท้ๆจ้าถ้าเอาไปแบบว่า เออ เป็นฝูงง่ายๆอยากเอาอองลีเขาไปไว้นี่คือ ได้จ้าโอเค อ่ะพี่น้องถ้าสนจิตสนใจก็อย่าลืมด้วยจ้าโทรมาหาพ่อบุญถมเขาได้จ้านี่ก็คือไอ้ น้องทัดดาวเนาะจ้าพี่น้องน้องทัดดาวนี่ก็สิมีวงเขาที่กว้างก็มู จ้ะท้องเพิ่นก็สิแก่กว่า น้องหลานน้อยเนาะพี่แหลม
จ้า
จังจากสายตาพี่น้องอุ้ยเบิงเด้อจ้านี่สัมผัสจากการว่าเลี้ยงม้าแท้ประสบการณ์จริงแท้นี่ คือน้องทัดดาวนี่ อายุคันนี่อายุหลายแล้วล่ะจ้าท้องแก่ทักเรามันแท้จ้าร้อยเปอร์เซ็นต์จ้า แต่บ่สามารถที่สิระบุว่าเพิ่นอายุคันนี่ได้จักเดือนจักเดือนได้นะจ้าแต่ว่าออกแท้ๆในปีนี้จ้า บ่ผิดหวัง ส่วนน้องหลาน้อยถัดไปพูนนะจ้า ความสูงสูงกว่าน้อง ทัดดาวเฮาอยู่จ้า ก็ ประมาณเนาะพี่น้องประมาณร้อยสามแปดได้จ้าร้อยสามแปดสามเก้าก็บ่บ่อยากคาดการณ์ไว้สูงเพื่อมันผิดเว้าผิด
นี่ละ
จ้า
คำเว้าเนาะพี่แหลมเนาะ
ประกันความสูงเท่าใดอุ้ยอุ้ยคิดว่า
ร้อยสามสิบละจ้าพี่น้อง
จ้า
บ่ขาดบ่เกินอยู่ร้อยสามสิบแท้ๆจ้า
บ่บ่ตัวกันเว้า
จ้ะ
เว้ามันเกิด
คือบ่อยากเอาสูงไว้เดี๋ยวมันสิเป็นการตัวพี่น้องพี่แหลมเฮาก็เอาอยู่ประมาณร้อยสามสิบนี่ละ
แมน จ้ะ
จ้ะ บ่ถือว่าเตี้ยเด้ร้อยสามสิบนี่พี่แหลมหล่อราคานี่มันก็พอฟังจ้ะมันก็จับต้องได้ในราคาของเกษตรกรบ้านเฮาพร้อมจ้าสามโตที่พ่อแล้ว
ราคานี่ราคานี่ ให้ให้แบบว่าสบายเลย
จ้าน้องห้องไว้แบบสบายสบายกะสามตัวก็คือหนึ่งแสนเก้าหมื่นจ้าถ้าพี่น้องสนใจกับมายกไปเลยจ้าเพราะว่าพอเขาเราบ่แยกอยู่แล้วจ้า
บ่แยกเลย
จ้าอ่ะ
จ้าพี่น้องมื้อนี้พี่แหลมมี่กับน้องอุ้ยก็มาเปิดราคาให้พ่อบุญถมนะพี่น้องเด้อถ้ามากถ้าฮักอยากได้ก็กิ้งก้างหายพอเราได้จ้าหรือจากเมื่อวันเเองก็คือมาที่บ้านโนนสะอาดตำบลโนนสะอาดอำเภอหนองเรือจังหวัดขอนแก่นจ้าพี่
จ้า
ถามมาพ่อบุญถมสวรรค์มุนก็จบดอก
น้องจ้า จ้ามาบ่
จ้า
มีผู้เดียว
ยากดอกจ้า อ่ะน้องอุ้ยมื้อนี้เขาก็ต้องลาไปก่อนเนาะ
จ้า
จ้า
อ่ะพี่น้องฝากเด้อจ้าฝากสามโตที่น่ารักแล้วก็ เป็นตาฮักบ่มีคำหยังบอกจ้าเป็นตาฮักเราก็ไปพัฒนาให้ส่งลูกได้จ้าทับพ่อพันธุ์ใหญ่ได้จ้าอยู่นี่ก็คือมาหาพ่อเราติดต่อมาได้จ้าพี่น้องถ้าเบิ่งในคลิปเราว่ามันส่งตัวน้อยแท้พี่น้องก็อย่าเพิ่งเชื่อคลิปหลายก็ให้มาเบิ่ง
เอาแต่ที่มา
จ้ามาเบิ่งฮอดบ้านแต่ถ้าผู้ใดมั่นใจในทีมงาน ESan review เฮาแล้วก็กิ่งกลางหาพ่อแล้วก็มาเอารถแกไปโลดจ้าเมื่อนี้น้องอุ้ยก็สิฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กับ ESan review เนาะจ้าพี่แหลม
จ้า
มื้อนี้ก็ต้องลาไปก่อนจ้า
จ้า สวัสดีจ้า
พ่อสวัสดีจ้า
สวัสดีจ้าพ่อขอบคุณค่ะโชคหมานนะพ่อเด้อ